นี่เพื่อนๆดูหมอกครับ นี่เรามาดู location ถ่ายทำ MV เพลงใจแตกสลายของหนึ่งอริยพัฒน์นะครับ แล้วดูสิ ดูหมอกสิ
กระจกเป็น กระจกเลนส์
โอ้สวยมากเลย ทางมันชันมากครับ ทางชันมาก เดินแบบนี้ไปห้าร้อยเมตรเองดูดิ ทางชันลงไปนู่น
อุ้ย
ชันมาก
แต่ตอนลงอาจจะเร็ว
ลุย
โอ้ย
โอ้โห
แค่นิดเดียวเริ่มเหนื่อยแล้ว
แค่นี้ก็เหนื่อยนะ เพราะว่าน้ำหนักเรามันมันรั้งโมเมนตัมกฎ นิวตัน กฎแรงโน้มถ่วงของโลก โอ้
ตอนนี้ย่างขึ้น
มาดู
ทางขึ้นภูดินทองเนาะโอ้ยมา
นี่เรากำลังไป
ทางขึ้นภูดานทอง
ภูด่านทอง
ครับผมนะพี่น้อง
อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เมื่อยพี่น้อง
เออนี่ครับผู้นำทางของเราครับวันนี้
ขึ้นไปอีกจักเมตรครับ
อีกกี่กี่เมตร
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งผู้นำทางเข้าก่อน
เหลือเหลือสองร้อยเมตร
อีกสองร้อยเมตรครับ
ผู้นำทางเข้ามา
เพื่อนๆอีกสองร้อยเมตร
วันนี้เรามา burn ไขมันนะครับพี่น้อง
ดูครับ burn ไขมันแต่ว่าดูในมือครับ กินตลอดทาง
burn หรือเพิ่มไหมครับ
burn โอ้โห burn ไปสองร้อยแต่กินไปสองพันอย่างเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะเห็น
เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรแบบ
คุณค่าของมัน ผมเคยไปปีนภูทอกไหม เทื่อแรกโอ้ ดีนะแบบ แฟนอ่ะมี